สวัสดีครับผมอาหยีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่อง เออการเลือกซื้อยาปลูกผมตัวไหนที่จะได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ระหว่าง นีโอแฮร์ และ เฮอร์เมนโต นะครับผม โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมใช้ผลิตภัณฑ์ นีโอแฮร์ มาระยะเวลานะครับ สอง ปีนะครับผม สอง ปีแล้วคราวนี้ เอ่อ เส้นผมที่ผมได้จาก นีโอแฮร์ เนี่ย ก็ได้ผลกับตัวของผมเองเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ และคราวนี้ ผมก็ไม่พอใจในตัวเองนะครับผม เออ ผมอยากให้เส้นผมของผมเนี่ยมันดกดก ยิ่งดกเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ แต่ นีโอแฮร์ ผมมันตอบโจทย์กับตัวผม คือผมใช้แล้วมันถูกกับผม ได้ผลอยู่แค่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวผมนะครับ ผมก็เลยค้นหาผลิตภัณฑ์ตัวอื่น ที่มันปลูกผมเหมือนกัน ที่มันจะมีเอ่อ ช่วยให้เส้นผมผมนั้นดกดำด้วยได้กว่าเก่านั้นมีอะไรบ้างนะครับ ผมก็เลยไปค้นพบตัวนี้นะครับ เฮอร์เมนโต นะครับผม เป็นวิตามิน วิตามินบำรุงเส้นผมนะครับผม มันเป็นวิตามินนะครับ ไม่ใช่ยานะครับ แล้วคราวนี้หลังจากที่ผม ใช้ตัวนี้ร่วมด้วยใช่ไหมครับ จึงทำให้เส้นผมของผมนั้น ดกดำขึ้นมาถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม แล้ววันนี้ผมจะมาให้ข้อเสนอแนะจากประสบการณ์โดยตรงของผมเลยนะครับผม ว่าเราควรจะเลือกซื้อยาปลูกผม ตัวไหนดีนะครับผมนะครับ ก็คือเอาง่ายๆนะครับผม สำหรับ ใครที่ใช้ นีโอแฮร์ นะครับผม แล้ว ผ่านไป สี่ถึงห้า เดือนนะครับ เราจะรู้เลยนะครับว่าเราจะได้เส้นผมกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ หลังจากคุณใช้ นีโอแฮร์ ไป สี่ห้า เดือนแล้วนะครับ คุณลองถามใจคุณซิว่าคุณพอใจไหม ถ้าคุณพอใจกับยาปลูกผม นีโอแฮร์ ว่าเออมันดกแค่เนี้ยเราพอใจแล้ว อ่า คุณก็ใช้ นีโอแฮร์ ต่อไปนะครับ ซึ่ง นีโอแฮร์ เนี่ย เป็นอะไรที่ราคาถูกนะครับ เป็นอะไรที่ราคาถูก อ่า ถ้าคุณตอบตัวคุณเองได้ว่าคุณพอใจแล้ว ดกแค่เนี้ยพอใจแล้ว คุณก็ใช้ นีโอแฮร์ ต่อไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณถามตัวคุณแล้ว คุณอยากได้ดกมากกว่านี้อีก คุณยังไม่พอใจนะครับ คำตอบต่อไปก็คือ เฮอร์เมนโต ครับ เออ เฮอร์เมนโต ซื้อมาใช้นะครับ ซื้อมาใช้ร่วมด้วยนะครับผม ซื้อมาแล้วจะทำให้เส้นผมคุณนั้นดกขึ้นไปอีกเท่านึงเลยนะครับผม จากปกติใช้ นีโอแฮร์ ดกแค่เนี้ย ถ้าคุณใช้ เฮอร์เมนเตอร์ เอ้ย ฮอร์เมนโต ความดกของคุณมันจะเพิ่มขึ้นไปอีกเลยนะครับผม นะครับ เหมือนที่อาหยีนั้นใช้แล้วทำให้เส้นผมนั้นดกขึ้น ไปถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม นะครับ แล้วคราวนี้สินค้าทั้งสองตัวเนี้ย อาหยีก็รับมาขายนะครับผมถ้าใครสนใจสินค้าตัวไหนไม่ว่าจะเป็น นีโอแฮร์ หรือ เฮอร์เมนโต นะครับ ก็สั่งซื้อกับอาหยีได้เลยนะครับผม ซึ่งผมมีสินค้าพร้อมส่งนะครับ หรือใครมีปัญหาอยากจะขอคำแนะนำกับผมก่อนก็ได้นะครับ ว่า คุณพอใจกับยาปลูกผม นีโอแฮร์ คุณก็ใช้ นีโอแฮร์ นะครับแต่ถ้าคุณอยากได้ดกมากกว่านี้คุณก็ต้องมาทาน เฮอร์เมนโต ซึ่งเป็นวิตามินบำรุงเส้นผมนะครับเริ่ม ร่วมด้วยครับมันก็จะทำให้เส้นผมคุณนั้นดกขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งเลยนะครับผมนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ให้ข้อคิดนะครับ ถ้าคุณพอใจกับ นีโอแฮร์ เราก็ใช้ นีโอแฮร์ ต่อไปนะครับแต่ถ้าไม่พอใจในความดกของเส้นผม คุณก็ต้องมาใช้ เฮอร์เมนโต ร่วมด้วยครับรับรองว่าดกสองเท่า ครับ เหมือนที่ผมใช้แล้วประทับใจนะครับผม ใครสนใจสั่งซื้อสินค้าทั้งสองอย่างก็สั่งกับยีได้เลยนะครับมีสินค้าพร้อมส่งครับโอเคครับยังไงวันนี้พบกับอาหยี โอกาสหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับผม